ก่อนรับชมคลิปนะครับช่วยกดถูกใจนะครับแล้วกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงไมโครโฟนนะ ไมโครโฟน ราคาย่อมเยานะครับวันนี้เราซื้อมาสองยี่ห้อนะฮะซื้อมาอันหนึ่งสั่งผ่าน Shopee ตัวที่สั่งผ่าน Shopee คืออันนี้ฮะ เอ็น พี อี เอส เอ็น ห้าแปด เอ ราคาไม่เกินหกร้อยครับ นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นของ Shure ของ Shure Shure เอส เอ็น ห้าแปด อ่า Shure ถ้า Shure ของ Shure แท้ๆนะฮะราคาหลายพันมากเลยอันนี้เราเข้าใจได้อยู่แล้วว่ามันเป็นของก๊อป แต่เราหวังว่าเสียงมันจะพอใช้ได้ สั่งผ่านเพจนะครับ เราหวังว่าเสียงจะพอใช้ได้มาแค่ไว้ร้องเพลงร้องคาราโอเกะกับลูกๆกับคนในครอบครัว น้ำหนักก็ค่อนข้างเบา แต่ดูภายนอกก็ดูสวยงามนะ แต่เวลาจับแล้วมันดูเบาดู มาพร้อมสายนะฮะอันนี้สั่งในเพจ มาพร้อมสายพร้อมใช้ Shure นะครับ เอส เอ็น ห้าแปด แต่ถ้าของแท้มันจะแพงหลายพัน อันนี้ของก๊อป ก็โอเคของก๊อปแล้วก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่แค่กะว่าจะเอามาใช้ร้องคาราโอเกะ อ่าเดี๋ยวต่อไปนี่มาแกะ เอ็น พี อี ครับผม เอ็น พี อี เอส เอ็น ห้าแปด เอ อ่านี่ เอ็น พี อี ห้าแปด เอ นี่ครับตัวไมค์ ตัวไมค์ดูดูแน่นหนาดูมีน้ำหนัก สวยงาม เอ็น พี อี ก็ไม่น่าจะมีของก๊อปนะน่าจะเป็นแบรนด์แท้อันนี้ก็ไม่เกินหกร้อยครับ ราคาไม่เกินหกร้อย นี่ลองเอามาสั่งมาใช้ดูเดี๋ยวจะทดลองให้ใช้ให้ฟังทีละตัวเลยนะ ทดลองให้ฟังทีละตัวนี่เปรียบเทียบกันนะฮะอันนี้ของ Shure อันนี้ของ เอ็น พี อี อันนี้ราคาใกล้เคียงกันไม่เกินหกร้อยบาท ก็เลยกะสั่งมาใช้ช่วงปีใหม่นะครับคือใครที่ หาไมค์ที่ราคาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูว่าตัวไหนคุ้มกว่าตัวไหนน่าใช้ นะครับ เดี๋ยวจะลองผ่านมิกผ่านมิกตัวนี้นะครับเดี๋ยวเสียบไมค์ส่วน เอ็น พี อี นี่ ให้สายมาด้วย มีทุกอย่างครบนะครับ ในนี้ ใบประกัน สาย ห้าเมตร มีตัว ตัวกันกลิ้งด้วยนะ นี่ ตัวกันกลิ้ง ไว้ใส่ไมค์กันกลิ้ง
เอาไม่อยู่กับแม่เหรอ
ครับ เอ็น พี อี ห้าแปด เดี๋ยวเราจะทดลองเสียงให้ฟังนะ เผื่อใครที่สนใจเอาไปร้องคาราโอเกะที่ หาซื้อไมค์ที่ราคานี้แล้วเสียงออกมาใช้ได้ ครับ เดี๋ยวจะลองดูนะทีละตัว เดี๋ยวเราจะลองเสียงผ่าน power mix ผ่าน mix ตัวนี้นะครับ อันโต อันนี้คือไมค์ ไมค์ของ ไอสายไมค์นะครับที่เขาให้มา อันนี้คือเสียบตรงนี้ เราจะตั้ง mix ไว้ที่แฟลตหมดเลยนะ ตรงกลางหมดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองไมค์ใช้สายเดียวกันเลย จะใช้สายเดียวกันแล้วเสียบทีละตัวเลย ลองให้ดูว่า เสียงมันจะแตกต่างกันยังไง เผื่อใครเลือกเอาไปใช้นะ ไปร้องคาราโอเกะมีปาร์ตี้กันในครอบครัวนะครับ เผื่อ งบประมาณจำกัดก็นี่ตัวนี้ครับ ห้าหกร้อย มารีวิวให้ดู อันนี้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆนะครับ ก็ตามความเป็นจริงเลยนะ เผื่อใครที่ต้องการใช้ เราไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็เลยลองให้ดูทีละตัวไปเลย อันนี้ตั้งไว้ที่แฟลตนะครับ ตรงกลางหมดเลย ไม่ได้ปรุงแต่งเสียงใดๆนะครับ โอเค อันนี้ จะลองของ เอ็น พี อี เอส เอ็น ห้าแปด ก่อน ห้าแปด เอ ใช้สายเดียวกันนะครับ ใช้สายเดียวกัน ใช้ ลองเหมือนกันหมดเลย เปิด ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล ฮัลโหล one two ฮัลโหล one two ฮัลโหล one two อ่ะ เมื่อกี้คือเสียงของ เอ็น พี นะครับ เอส เอ็น ห้าแปด เอ นะ ต่อไปจะใช้สายเดียวกันนะครับ ใช้ volume อันเดียวกัน ใช้เปิดแฟลตเหมือนกัน ไม่มีการปรับเสียงใดๆนะครับ ใช้สายเดียวกัน เพียงแค่ถอดหัวออก แล้วก็จะใช้ ของ Shure เอส เอ็น ห้าแปด สายเดียวกันนะครับ ฮัลโหล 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 เห็นอะไรไหม เสียงครับ คือ ความแตกต่างเสียงของ Shure นี่เสียงเบามาก เสียงเบาแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ถ้าใครเอามาใช้งานร้องเพลงจริงๆนี่มันมันใช้ไม่ได้นะฮะ เสียงมัน
จะไปหอกอง
มัน คือเราเข้าใจได้ว่ามันเป็นของก๊อป แต่หวังว่าเสียงมันจะ มาแก้ขัดได้สักหน่อย เอามาร้องเพลง เอามา เออ คือ เราสั่งมาในเพจนะฮะ แล้วก็ถามเขาไปแล้วด้วย ไม่มีการตอบใดๆกลับมา เราก็เลยโอเค ไม่เป็นไรก็ปล่อยผ่าน คือไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวนี้ตัวเดียวที่เราสั่งมา หรือว่า ตัวนี้ยี่ห้อนี้ ตัว Shure ตัวนี้มันเป็นทุกตัว ถ้าใครมีความรู้นะฮะช่วยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่ามันเป็นเหมือนกันไหมหรือว่าเป็นเฉพาะของผมตัวเดียว ตัว Shure ตัวนี้ มันไม่มีเสียงเสียง คือใช้ได้เสียงมันเบามากเร่ง volume จนสุดแล้วนะสุดทุกตัวเลยนะครับ gain ของ gain ของไอ้ mix ทุกตัวเลยผมเร่งจนสุดแล้วเสียงมันออกมานิดเดียว ถ้าใครจะไว้ร้องเพลงยังต้องตะเบงเสียงเพื่อช่วยให้มัน แล้วทำให้เสียงแตก เสียงลำโพงเสียงที่ออกมาเวลาร้องเพลงแล้วเสียงแตกเสียงไม่เพราะเลย คือ ราคาเกือบเกือบหกร้อยฮะราคาเท่ากัน แต่ตัวนี้ ตัว เอ็น พี อี นี่ เสียงดีครับ ยอมรับเลยเพราะนี่ร้องเพลงมา หลายวันแล้ว ลองทั้งสองตัวมาหลายวันแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลย คือมันตัวไอตัว Shure นี่ไม่ได้ใช้เลย เพราะมันต้องเร่งเสียงจนสุดจนเสียงแตกลำโพง ไม่ไหวแล้ว แล้วมัน คือถ้าใคร เป็นไหมถ้าใครที่สั่งเคยสั่งมานะฮะขอสอบถามหน่อยว่ามันเป็นไหม ใครที่นั่นนะผมสั่งผ่านเพจแล้วสอบถามเพจเขาก็ไม่ตอบใดๆนี่ฮะ Shure
ตอนแรกก็ตอบเหรอ
ถามตอนแรกก็ไม่ตอบ แล้วก็ไม่ตอบกลับมาเลยก็เราก็ปล่อยผ่านเพราะ ไม่รู้จะจะทำยังไง เลยสงสัยว่าเป็นเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวหรือว่าใครที่เคยสั่งมาแล้วเป็นหมดเลย ใช้สายสายคือที่ทดลองนี่ใช้สายอันเดียวกันเลยฮะเกณฑ์ตัวเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวจะลองให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะ พูดของไอ้ตัว Shure เอส เอ็น ห้าแปด ฮัลโหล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  อ่ะต่อไป อันเดียวกันใช้ เอ็น พี อี ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล one two ฮัลโหล one two อันนี้อันนี้ของ เอ็น พี อี อันนี้ของ เอ็น พี อี ครับ ราคาเท่ากัน แค่จับดูน้ำหนักก็รู้แล้วความต่างนะ เอ็น พี อี นี่ น้ำหนักมีน้ำหนักอะจับแล้วมันดูแล้ววัสดุมันดี ดูแล้วแบบดูแพงอะดูดูดีดู ดูมาตรฐาน ตัวนี้ดูกองแก๊งดูเบา ถ้าใครสั่งก็ คิดดีๆแล้วค่ะ เพื่อเอาคือเอามาใช้มาร้องเพลงแล้วมันเสียอารมณ์มากเลยไอ้ตัว Shure ตัวเนี้ย แต่ถ้าใครไม่เป็นนะช่วยช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเป็นไหมหรือว่าผมเป็นตัวเดียว ถ้ามีวิธีแก้ไหมถ้าใคร ใครรู้ โอเคนะครับ วันนี้มาแค่มาเล่า มา พูดเป็นทางเลือกเผื่อใครที่จะใช้ไมค์ ในการร้องเพลงคาราโอเกะกับครอบครัว ที่ราคาไม่เกินห้าหกร้อย ห้าหกร้อยแล้วเสียง เสียงดีเสียงใช้ได้ ร้องแล้วไม่ ไม่กองแก๊งนะฮะนี่ขอแนะนำนะ อ่าเนี่ย เอ็น พี อี เอส เอ็น ห้าแปด เอ ถือก็มีน้ำหนัก ไมค์มีน้ำหนัก วัสดุนี่ดูดีมีมาตรฐานแล้วก็ เอ็น พี อี มันของแท้อยู่แล้วมันไม่มีของก๊อป อันนี้ไม่ เขาไม่ได้ เอามาให้รีวิวอะไรนะ ซื้อมาเองใช้เองด้วย แต่อยากแนะนำนะเพื่อนๆเผื่อใครใช้ร้องเพลงร้องอะไรที่หาไมค์ไม่แพงนะ เงินทองหายากเลยช่วงนี้เอาตัวนี้ไปก็ร้องโอเคเลย ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับอันนี้เราสั่งมาใน Shopee โอเคนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจแล้วก็ช่อง YouTube ให้เราด้วย เดี๋ยวมีอะไร ใหม่ๆมาเดี๋ยวเรามาอัด มาถ่ายให้เพื่อนๆดู วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ